เมียวดีประเทศเมียนมาผ่านทางท่าอากาศยานแม่สอดเป็นวันที่ 3 ในวันนี้นะคะ ในขณะเดียวกันทางด้านของ BGF ก็มีการเปิดเผยนะคะว่ายังไงแล้วหลังจากที่มีการช่วยเหลือชาวต่างชาติออกไปแล้วนะคะนำชาวจีนออกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชุดนี้ออกไปแล้ว เตรียมจะมีการพัฒนาพื้นที่ ที่อยู่ในการดูแลของ BGF ทั้งชเวโกโกและ KK Park ให้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่แทนการใช้พื้นที่ในการทำคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
The Reporter ยังคงติดตามการส่งชาวต่างชาติ ซึ่งมีการรวบรวมได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมียวดี กลับประเทศต้นทางค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา รัฐบาลจีนได้นำเครื่องบินมารับชาวจีนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมียวดี กลับประเทศจีนผ่านทางท่าอากาศยานแม่สอดจังหวัดตากเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ โดยในวันนี้ทางการจีนยังคงที่จะมีการนำเครื่องบินมารับ ในส่วนของคนจีน ซึ่งทาง กองกำลัง BGF ได้มีการช่วยเหลือ จาก ในเมืองชเวโกโกรวมถึง KK Park และเมืองสแกมเมอร์ต่างๆ มาตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ซึ่งมีคนจีนรวมทั้งหมด 4,860 คน สำหรับในรอบที่ 2 ซึ่งจะมารับคนจีน 1,436 คนนั้น แต่ละวันจะมีการรับคนจีนกลับไปประมาณ 400 กว่าคนนะคะ แต่วันนี้ล่าสุดได้รับแจ้งนะคะว่าไฟลท์ที่จะมารับคนจีนจากเดิม 6 ไฟลท์จะลดเหลือ 4 ไฟลท์เนื่องจากสภาพอากาศไม่ดี และพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่ 9 มีนาคมจากเดิมมี 1 ไฟลท์จะเพิ่มเป็น 3 ไฟลท์ซึ่งจะทำให้ยอดทั้งหมด 1,439 คน ในขณะที่ฝั่งเมียนมานะคะ ภาพที่เห็นค่ะ คือทางกองกำลัง BGF นำโดยพันโทนายหมอโซโฆษก BGF ก็ได้นำทางเจ้าหน้าที่จาก รัฐบาลจีนนะคะ เข้าไปดูเรื่องการดูแลคนจีน ที่เมืองเมียวดี ซึ่งทาง BGF ได้มีการจัดพื้นที่ในการพักคอย ในการที่จะให้ชาวจีนรวมถึงชาติต่างๆ มาพักอยู่ระหว่างการรอเดินทางกลับประเทศ ซึ่งในส่วนของคนจีนนั้นนะคะ มีแบ่งอยู่หลายจุดทั้งในเมืองชเวโกโก เมือง KK Park และศูนย์บังคับการของ BGF ที่เมืองเมียวดีค่ะ ซึ่งทั้งหมดจะมีทางตำรวจเมียนมา ตำรวจตม.เมียนมา มาทำการบันทึกประวัตินะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นพื้นที่บริเวณศูนย์รักษาความปลอดภัยของ BGF ในเมืองเมียวดี ก็จะมีการทำงานร่วมกับทางตำรวจเมียนมาค่ะ แล้วก็ทางด้านของตำรวจจีนที่เข้ามาดูลักษณะของพื้นที่ เพราะทุกคนจะมีการทำบันทึกประวัติ แต่ในส่วนของเมื่อมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ จะพาข้ามมาที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ซึ่งหลังจากนั้นเองค่ะ ก็จะมีการ ของไทยเรานะคะ ขั้นตอนในการส่งคนจีนจะมีการปฏิเสธการเข้าเมือง แล้วก็ผลักดันกลับประเทศ ซึ่ง ทางด้านของ
จีนเองนะคะทางไทยเราจะมีการบันทึกประวัติอัตลักษณ์ส่วนบุคคลนะคะก่อนที่จะทำการแบล็คลิสต์นะคะเพื่อห้ามที่จะ เข้าประเทศอีกต่อไปนะก็เป็นขั้นตอนของทางไทยซึ่งทาง BGF เองยังคงมีการจัดอาหารให้วันละ3มื้อค่ะในการที่จะดูแลชาวจีนและชาวต่างชาติอย่างที่เห็นก็เป็นโรงครัวนะคะที่ทำอาหารวันหนึ่งนะคะก็หลายพันชุดด้วยกันเพราะมีคนดูแลอยู่ประมาณ 7,000 คนในส่วนของ BGF นะคะทั้งที่เมืองเมียวดีเมือง KK Park แล้วก็ที่ เมืองตงเหมยรวมถึงที่บริษัทหวันหยาซึ่งจะแบ่งกันนะคะในการที่จะดูแลอย่างนี้เป็นโรงครัวที่จะมีทางด้านของแม่บ้านมาช่วยกันทำอาหารเป็นข้าวกล่องนะคะเพื่อช่วยดูแลเพราะว่าคาดว่าการที่จะมีการ ส่งชาวต่างชาติเนี่ยใช้เวลาประมาณ ไม่ต่ำกว่า1เดือนนะคะเนื่องจากว่าจากแผนของไทยเราเองนะคะซึ่งจะเป็นคนที่จะประสานงานกับชาติต่างๆเนี่ยจะได้วันละ300คนในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์จะเป็นการส่งคนจีนก็จะได้วันละ300ถึง400คนอย่างที่ทราบส่วนทางด้านประเทศอื่นๆจะมีการจัดส่งในวันจันทร์หรืออังคารซึ่งมีทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 29 ประเทศด้วยกันนะคะที่จะต้องประสานงานดังนั้นจะต้องดูความพร้อมของแต่ละประเทศด้วยซึ่งนี่เป็นภาพที่ทาง BGF ก็จะนำนะคะชาวจีนรวมถึงคนต่างชาตินะคะขึ้นรถเพื่อข้ามสะพานมายังสะพานมิตรภาพไทยเมียนมานะคะเพื่อส่งต่อตามขั้นตอนต่อไปนะคะแล้วก็พันโทนายหมองโซนี่บอกว่าตอนนี้ทาง BGF ก็จะมีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อนะคะหลังจากที่เอาคนชุดนี้ออกไปแล้วเพราะยังมีอีกหลายอาคารแล้วก็มีคนอีกหลายพันคนนะคะแล้วก็จะเดินหน้าในการปราบปรามต่อซึ่งแผนต่อไปก็คือว่าทาง BGF เองเมื่อเอาคนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกไปทั้งหมดแล้วนะคะก็จะเตรียมแผนในการพัฒนาเมืองชเวโกโก้ KK Park หรือช่องแคบในการทำโรงงานต่อไปนะคะ
အဲ့ဒါလေးအရင် ဆုံး
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของพันโทนายมอโซโฆษก BGF ค่ะ
အဓိက က ကြား ပြ ပပြောက်နေ နေရ တော့အဓိက ကျွန်တော် တို့ဒီကျွန်တော် BGF ဖွဲ့နဲ့ကျွန်တော်သက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံတော်တာဝန်ရှိသူတွေကပူးပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ပြည်တွင်းထဲမှာဖြစ်တဲ့ကိစ္စကကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတာဝန်ရှိသူတွေကကျွန်တော်ပူးပေါင်းပြီးဆောင်ရွက်နေတာပေါ့နော်။အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ site တွေထဲကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဖွဲ့စည်းထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ကော်မတီအထူးနေနေအဖွဲ့၄ဖွဲ့ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်အဖွဲ့ခွဲ1 2 3အဲ့ဒီအောက်ကရှိတဲ့အဲ့ဒီအဖွဲ့တွေကနေတော့အကုန်လုံးကဏ္ဍလေးတွေခွဲပြီးတော့မှဆောင်ရွက်နေတာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပါ။
ဟုတ်ဒီလိုမျိုးဆောင်ရတယ်ပြီးရင်အဲ့ဒါလေးအရင်ဆုံးရှင်းပြ
အဓိကကကြားပြပပြောက်နေနေရတော့အဓိကကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော် BGF ဖွဲ့နဲ့ကျွန်တော်သက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံတော်တာဝန်ရှိသူတွေကပူးပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ပြည်တွင်းထဲမှာဖြစ်တဲ့ကိစ္စကကျွန်တော်တို့
พันโทนายมอซอโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง BGF นะคะก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
နိုင်ငံ တာဝန်ရှိသူတွေက ကျွန်တော်ပူးပေါင်း ပြီးဆောင်ရွက် နေတာ ပေါ့နော်။အဓိက တော့ ကျွန်တော်တို့ဒီ site တွေ ထဲကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဟို ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ ကျွန်တော်တို့
ว่าทาง BGF และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตั้งคณะกรรมการมา4ชุดดำเนินการ
ကော်မတီ အထူး နေနေ အဖွဲ့ ၄ဖွဲ့ က နေပြီးတော့ကျွန်တော် အဖွဲ့ခွဲ 1 2 3 အဲ့ဒီအောက်က ရှိတဲ့အဲ့ဒီအဖွဲ့တွေကနေ တော့အကုန်လုံး
ในการปราบปรามตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เรื่อยมานะคะจนตอนนี้ผ่านมาเกือบจะ 1เดือนแล้วนะคะหลัง
ကဏ္ဍလေး တွေ ခွဲပြီး တော့မှ ဆောင်ရွက်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။
ဟုတ် အဲ့တော့ဒီ လိုမျိုး
จากที่ทางการไทยก็มีมาตรการ3ตัดนะคะทาง BGF ก็เร่งปราบปรามอย่างเต็มที่มีการประสานกับสถานทูตต่างๆนะคะเพื่อ
จะร่วมกวาดล้าง ซึ่งปัญหาที่ไม่สามารถที่จะส่งคนกลับไปอย่างรวดเร็วก็เลยทำให้การปฏิบัติการอาจจะล่าช้า จึงต้องยุติไปชั่วคราว แต่ว่าทาง BGF ยืนยันว่า เดิมทีนะคะพื้นที่เขตเศรษฐกิจต่างๆในเมืองเมวดีไม่มีการ call center หรือพวกที่เข้ามาหลอกลวงเนี่ยพอมามีแล้วก็สร้างผลกระทบกับทั้งประชาชนชาวเมียนมาเองแล้วก็นานาประเทศ ดังนั้นสิ่งที่ BGF มีหน้าที่ในการปราบปรามเหล่านี้จะทำต่อไป และหลังจากนั้นจะมีการพัฒนาพื้นที่เช่นการสร้างโรงงานก็เชิญนักธุรกิจมาดูในการพัฒนาด้านการเกษตรด้วยนะคะเพราะพื้นที่เหล่านั้นเป็นการเกษตร ส่วนศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดตากนะคะก็มีการรายงานผลการดำเนินการในการอำนวยความสะดวกในการส่งตัวบุคคลต่างชาติ โดยเฉพาะสัญชาติจีนที่ถูกหลอกไปทำงานผิดกฎหมายในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมากับประเทศต้นทาง ตามคำขอของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยผ่านกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่ง 2 วันที่ผ่านมานะคะมีการส่งไปแล้ววันละ 456 คน และวันนี้วันที่ 3 นะคะ คาดว่าจะมีการลดจำนวนในการที่จะส่งคนชาวจีนลงเพราะว่าสภาพอากาศไม่ดีจะมีการลดจำนวนไฟล์เหลือเพียง 2 ไฟล์เท่านั้นนะคะ ส่วนจำนวนคนทั้งหมด 1,439 คนก็จะมีการจัดส่งให้ครบในรอบนี้นะคะ รวมแล้ว ชาวจีนนะกลับไป 2,000 คนแล้วนะคะ จากปฏิบัติการในรอบแรก คาดว่าจะยังเหลืออีกประมาณ 4-5,000 คนนะคะ ทั้งกลุ่มที่มีการรับตัวมาแล้วกับกลุ่มที่ยังคงอยู่ ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการเข้าไปปฏิบัติการในการปราบปรามนะ ทางกองกำลัง BGF ก็ยืนยันว่าจะเร่งปราบปรามเรื่องนี้นะคะ ต่อไปหลังจากที่ทยอยส่งคนออกไป ส่วนกระบวนการในการส่งชาวจีนนะคะ ตามขั้นตอนแล้วนะคะ คนจีนทั้งหมด ไม่ได้เข้าขั้นตอนของกลไก NRM หรือการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะคะ โดยก่อนหน้านี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยแจ้งว่ามีการทำบันทึกประวัติอยู่ในฝั่งเมียนมาแล้วไม่ต้องเข้ามา NRM ฝั่งไทย ในฝั่งไทยเองจะเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็ใช้ตามกฎหมาย การเข้าเมืองก็คือเรื่องของการปฏิเสธการเข้าเมืองและผลักดันออกนอกประเทศก็ทำให้คนจีนนั้นนะคะขึ้นเครื่องบินกลับประเทศได้ทันที แต่ทางการไทยเราก็ได้ทำบันทึกประวัติค่ะอัตลักษณ์บุคคลแล้วก็ขึ้นแบล็คลิสต์คนเหล่านี้จะไม่สามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ดังนั้น ก็จะไม่สามารถเข้ามาทำงานหรือจะมาหลอกลวงหรือทำงานอาชญากรรม call center ได้อีกอย่างแน่นอนเพราะว่าถูกแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศไทยไปแล้ว แต่ในส่วนของการที่จะปราบปรามหรือเอาประวัติแก๊ง call center เหล่านี้นะคะตามขั้นตอนของกระทรวงการต่างประเทศที่ได้มีการแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้บอกว่า จะมีการประสานงานกับทุกประเทศเพื่อเอาข้อมูลทางด้านของอาชญากรเหล่านี้มาทำงานในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันต่อไปนะคะ ส่วนประเทศต่างๆนะคะตามขั้นตอนของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ซึ่งขณะนี้เราทราบว่าทั้งชาวต่างชาติที่อยู่ในการดูแลของกองกำลัง BGF 7,000 คนนั้นนะคะ มีทั้งหมด 29 ประเทศด้วยกัน รวมถึงที่กองกำลัง DKBA ประมาณ 443 คนก็มีถึง 22 ประเทศ ส่วนใหญ่เป็นประเทศในแอฟริกาค่ะ พอการที่ทางกระทรวงการต่างประเทศประชุมร่วมกับสถานทูตต่างๆนะคะ ขั้นตอนเมื่อในการส่งกลับชาวต่างชาติเหล่านี้ เมื่อมีหนังสือแจ้งรายชื่อชาวต่างชาติ ทางกระทรวงการต่างประเทศจะมีหนังสือแจ้งสถานทูตที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบ และสถานทูตนั้นๆจะเป็นผู้ยืนยันกำหนดวันรับส่งชาวต่างชาติกลับ รวมถึงรูปแบบการส่งกลับ ซึ่งจะแจ้งให้กระทรวงการต่างประเทศทราบล่วงหน้า 2 วัน โดยการส่งกลับจะมีขึ้นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ กำหนดวันละไม่เกิน 300 คนนะคะ โดยกระทรวงการต่างประเทศจะแจ้งชื่อและข้อมูลติดต่อให้สถานทูตทราบ เพื่อให้สถานทูตประสานงานดำเนินการประสานกลับในพื้นที่ต่อไป ส่วนในวันส่งกลับสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศจะส่งเจ้าหน้าที่ไปรับตัวคนในชาติของตัวเองที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 เมื่อข้ามมายังฝั่งไทยแล้วจะต้องผ่าน 4 กระบวนการประกอบด้วยการคัดกรองโรคกระบวนการอุณหภูมิอย่างเคร่งครัดกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง การสแกนสัมภาระตามพิธีศุลกากรของฝ่ายไทย โดยดำเนินการทั้งหมดจะเสร็จสิ้นภายใน 1 วัน ซึ่งนี่เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ชาติจีนนะคะ หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยติดตามกลุ่มชาวต่างชาติตลอดเส้นทางจนถึงสนามบินก่อนเดินทางออกไทยและเมื่อเดินทางถึงประเทศต้นทางแล้ว ฝ่ายไทยได้ขอความร่วมมือประเทศเหล่านั้นสอบสวนแบ่งปันข้อมูลให้กับหน่วยของไทยเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศย้ำว่าการส่งชาวต่างชาติกลับประเทศต้นทางยังดำเนินการอย่างไม่หยุดยั้ง ส่วนการส่งชาวจีนที่มีจำนวนมากที่สุดจะดำเนินการทุกวันพุธพฤหัสบดีและวันศุกร์ทุกสัปดาห์นะก็ดังนั้นจึงคาดว่าจะใช้เวลาประมาณเกือบ1เดือนนะคะในการที่จะส่งชาวต่างชาติเหล่านี้กลับไปจนครบทั้งหมดอันนี้ก็ต้องมาติดตามนะคะว่าปฏิบัติการในการปราบปราม call center ของรัฐบาลไทยนะจะได้ผล นะคะเห็นผลกันอย่างไรตอนนี้ผ่านมา1เดือนแล้วหลังจากมาตรการ3ตัดเราได้เห็นปฏิบัติการในการส่งชาวต่างชาติซึ่งลักลอบเข้าไปทำงานอยู่ในเมืองเมียวดีนะคะจริงๆแล้วก็มีอยู่ 5-6 หมื่นคนเลยนะคะจากข้อมูลของพลตรีหม่องชิตตู่ผู้นำกองกำลัง BGF ในเมืองใหญ่ๆนะคะทั้งชเวโกโก KK Park เมืองตงเหมยบางหวันยาบ้านช่องแคบนะคะนอกจากชาวต่างชาติที่มีการช่วยมันออกมาแล้วเนี่ยประมาณ 7,500 คนยังเหลืออีกนะอีกจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะว่าทั้ง BGF แล้วก็ DKBA นั้นมีการยุติการปราบปรามชั่วคราวเพราะว่าคนที่ไปช่วยมาเนี่ยต้องดูแลกันเกือบ1เดือนทั้งที่พักเรื่องอาหาร ก็ต้องรอให้แต่ละประเทศนั้นประสานงานนะคะเพื่อที่จะนำตัวกลับมาให้ครบให้ได้กำหนดเสียก่อนไม่งั้นก็จะเอาคนมากองรวมกันจะดูแลกันยากลำบาก อย่างตอนนี้นะคะต่างชาติที่ อยู่ในการดูแลของ DKBA เนี่ยนะคะ ที่บ้านช่องแคบเนี่ยมีถึง 22 ประเทศด้วยกันนะคะมีมากที่สุดคือเอธิโอเปีย 200 กว่าคนนะคะนอกจากนั้นยังมีเคนยา ยูกันดา ไลบีเรีย แคเมรูน กานา ไนจีเรีย เซราเลโอน บุรุนดี รวันดา เมลาวี ซิมบับเว แอฟริกาใต้นะคะแล้วก็ประเทศที่มากอีก ก็คือฝั่งเอเชียนะมีบังคลาเทศศรีลังกา อินเดีย อินโดนีเซีย ปากีสถาน มาเลเซีย ลาว และเนปาลค่ะ ซึ่งอินเดียนะคะกับอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของ BGF เนี่ยประมาณ500 กว่าคนนะคะแล้วก็บวกกับ ทางด้านของ DKBA อีกนะคะอย่างอินเดียก็ไม่ต่ำกว่า 600 คน มีรายงานว่าอินเดียจะมารับคนของอินเดียในช่วงวันจันทร์อังคารหรือ 10 ถึง 11 มีนาคมนี้นะคะแต่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการประสานงานนะคะเพื่อจะนำเครื่องบินมาลงที่ท่าอากาศยานแม่สอด แต่เนื่องจากท่าอากาศยานแม่สอดเป็นท่าอากาศยานเล็กนะคะอาจจะไม่สามารถนำเครื่องบินทหารขนาดใหญ่นะคะมาลงได้ก็อาจจะเป็นเครื่องบินถ้าเครื่องบินทหารนะคะก็มากสุดก็คือเป็น 430 ทางรัฐบาลอินเดียกำลังพิจารณาเพื่อจะนำเครื่องบินทหารมารับคนอินเดียที่มีไม่ต่ำกว่า 700 คนนะคะออกจากที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมาผ่านทางท่าอากาศยานแม่